ากแต่
อ้าวมามาเอามามามาโอ้โหรัวมากนะคะตอนนี้นะคะรัวมากเลยนะคะ
คนอื่นเขากินข้าวมันไก่
พี่ตาสวัสดีค่ะ
ใช่
ใครคนอื่นเขากินข้าวมันไก่คืออะไร
คือคนอื่นเขากินข้าวมันไก่เขากินห่อละสี่สิบใช่ไหมข้าวเยอะๆแปะไก่สี่ชิ้น
อ่ะ อ๋อ
แต่เราอะกินแค่ไก่
ไก่ โหจานนึงอ่ะ
เดียวแปดสิบบาท
คนละจานด้วยนะ
ไก่จานละแปดสิบ
อ่ะ
กินข้าวครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่งที่เขาให้มาจานเดียวแบ่งกันสองคนเขาก็งงเนาะ
งง
ไม่ใช่สองคนนี้มันสั่งไก่สองจานมันสั่งข้าวจานเดียวมันกินของมันกันยังไง
ปกติเขาข้าวสองไก่หนึ่งใช่ไหมแต่เราอะข้าวหนึ่งไก่สอง
เออ ข้าวหนึ่งไก่สองเขาก็งงว่าไอ้สองคนนี้มันกินแปลกมากอ้าวเราก็กินไม่เหมือนใครเราเลยหุ่นดีไง
เออ อ่าใช่
อ่า
อ่ะมาเตรียมพร้อมอาวุธครบมือเตรียมแล้วเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเรายื่นตรงๆใช่ไหมหรือจะอย่างนี้
ก่อนที่ ฮะ
ตอนย่อลงจะอย่างนี้หรืออย่างนี้ ยื่น
อย่างนี้
เอออย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็ขึ้นเออแล้วก็อย่างนี้
อ่ะโอเค ขึ้นอ่ะโอเค
ขึ้นโอเค อ่ะท่าแรกนะคะวันนี้เก๋กับพี่ซินทำพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะ อันนี้
เดี๋ยวตีกัน
อันนี้มันเหล็กนะเก๋
เดี๋ยวตีกัน
อันนี้อันนี้โอเค
พี่ พี่พี่ไม่ได้แหวก พี่แหวกไปข้างหน้ากับพี่แหวกขึ้น
คือคือเจ๊คือเจ๊กลัวทำเขาคิ้วแตกมากเลย
นี่นี่อย่างนี้ปึ๊บไปข้างหน้าเสร็จแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
เออ เออ
อ่ะ
อันนี้มันพุ่มยังไม่เท่าไหร่มันไม่แตกแต่อันนี้แตกแน่นอน
เออ แตกแน่ หัวนะไม่ได้แตกไม่ใช่กระเบื้องหัวจะแตก
ใช่ซินดี้ก็บอกว่า
มีรูปมาด้วยอ่ะ
ซินดี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วดัมเบลเนี่ยน้องเก๋ต้องไซส์ไซส์ใหญ่เจ๊ไซส์เล็กเก๋บอกไม่ยกให้พี่ใหญ่ตามอายุ
ตามอายุ
ตามอายุ
ดัมเบลตามอายุมา
ดัมเบลตามอายุ
พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ squat ให้ถูกนะ
อ่าทิ้งสะโพกไปข้างหลังย่อลงทิ่มตูดไปข้างหลังนะคะ
อ่ะ
ไป
ไปแล้วพร้อมเอ๊บ
ย่อ หนึ่ง ยก
ยก
ไปสองไป บนยกสามลงไปบนยกสี่ไป บนยก ไปไป บนยกห้าไป บนยกหกลงไป บน เจ็ด ลงไป ฮึบ แปด ไปฮึบ เก้า
ขึ้นก่อน
ลงไป บน
โอ้ยทำไมย่อย่อได้เตี้ยจริงเลยอ่ะย่อได้ลึกมากอ่ะ
สิบ เอ้าคนมันเข่าดี
เออสุดๆอ่ะ
ฮะความยืดหยุ่นร่างกายเยอะ
ดูดิดูแบบเก๋กับพี่ซินนี่คนละเรื่องเลยทำไมเก๋แบบเป็นคนละชั้นยังไงไม่รู้อ่ะ
อ้าขายกว้างเนี่ยมันจะได้ลงลึกๆกลัวดัมเบลโดนใช่ไหมกลัวหลุดจอด้วย
ก็เก๋กลัวชนกับพี่ไง เออ เออ
อ่ะท่าสอง
อ่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะท่านี้ก็ง่ายนะเป็นท่าล้างนะคะ
เอาขาไหนก่อนเอาไปให้เหมือนกัน
ขานี้
ถอยขานี้ก่อน
อ่าขาขวา
อ่าขาขวาก่อน
อ่ะพร้อมไป
ไป
ฮึบ
หนึ่ง สอง
สองเออท่านี้ค่อยชั่ว
สาม สี่
ระวังเข่าไม่เลยไปเท้าพอ
ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
โอเค
ไปท่าสาม
ต่อไป ท่าที่สาม
อันเนี้ยท่าที่สามถ้าไม่สามัคคีมีการชน
ไปทางนู้นก่อนนะ
เออ
ไปทางนู้นก่อนนะเลี้ยวขวาก่อนนะ
ไปกลับยกก่อนนะ
เออ
เออถ้าไปกลับแล้วไปต่อนี่ชนกันเลย
แต่อันนี้อันนี้มันใช้อันเดียวนี่ท่าเนี้ย ท่านี้มันใช้อันเดียวนี่มันไม่ต้องถือสองอัน
เออ
เออท่านี้ใช้อันเดียว ใช้อันเดียว โอ้โห ดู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  ดูความรุนแรงของนางอ้าวมาท่านี้นะคะ เรา ถือ
ถือดัมเบลไว้ที่อก
อ่ะแล้วก็
ใช่
ไป
ไปกลับแล้วก็ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เราต้องย่อก่อนใช่ไหม
ใช่ลงไปเอาซ้อมก่อนซ้อมก่อนเดี๋ยวชน
เออบอกอ่ะอ่ะ อีกทีหนึ่งนะสอน
ลง ไป กลับ ยกหนึ่งอย่างนี้พอแล้ว
ขึ้น อ่าแล้วก็อ่าโอเค
สิบรอบ
สิบรอบนะคะพร้อมนะคะเตรียมตัว
ไป
ดู ไป
ลง ไปกลับยกหนึ่งลง ไป กลับยกสองขยมตูดด้วยไป
สอง
กลับยกสาม
ตามเลยเนี่ย
ต้องขยมก้นด้วยไป
เอ้า
กลับสี่
ไป
ไป กลับห้า
โอ้โหเพิ่งรู้
ขยมก้นด้วยขยมก้นด้วย
ว่าเราจะต้องเร่งหนึ่งขนาดนี้
หก หกไปขยมด้วยไป กลับเจ็ด ลงไป กลับแปดลงไป กลับ
เก้า
เก้า ลง
อีกทีเดียว
ไป กลับสิบ
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยท่าเนี้ย
ใช่ ต้นขาแน่นเลย
สุดเลยอ่ะ
ขอบอก
สุดๆเลย
ใช่ฉันไม่กลัวเลยฉันกลัวชนกันล้ม
ฮะ
กลัวไม่สามัคคีแล้วชนกันล้ม
โอ้ยแต่สวยอะเนี่ย
อ่ะท่ามันสวย
เออ
อ่ะ
สควอตไม่เคยได้ทำแล้วกล้ามขาออก สควอตไม่เคยได้ทำกล้ามขาออก
แปลว่าอะไรสควอตแล้วก็ต้องกล้ามขาขึ้นมันจะขึ้นตรงเนี้ย
เออตรงนี้มันจะแข็งแรงมากเลยนะ
มันจะขึ้นตรงเนี้ย มันจะเป็นสันเลย
แล้วถ้าใครลงลึกแบบพี่ซินได้ก็จะได้ตูดแบบนี้ค่ะตูดปังแบบนี้
ได้ตุด ใช่คนคือจริงๆนะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบก้นปูดขนาดนี้แล้วขาหลิม
<laughs> อ่า
คือกล้ามเนื้อต้นขาช่วงนี้มันจะต้องมารองรับ
ค่ะ
มันจะต้องโตขึ้นแล้วมารองรับแต่เป็น body ที่สวย
อ่า
ใช่ใช่
มันดูแบบดูแบบ firm อ่ะ
คืออยู่ดีก้นขึ้นมาสักสองโลขาเท่าเดิมเป็นไปไม่ได้
เป็นไม่ได้
ขามันต้องขึ้นมาเป็นรองรับ
ความเขามาก้นอ่ะ
แต่มันเป็น curve สวยไง
อ่า
มันไม่มีทางที่แบบอย่างนี้แล้วก็หักอย่างนี้
อันนั้นวันภาพวาดนะทุกคน
ภาพวาดมันก็ต้องอย่างนี้แล้วมันก็ curve ลงมาอย่างนี้
หุ่นในฝันหุ่นในฝันใช่ไหมมันคือหุ่นในฝัน
ใช่อันนั้นเหมือนแบบอะไรมาต่อยแต่ก็ปวดแต่ตูดเป็นไปไม่ได้มันต้องมีต้นนี้มารองรับ
พึ่งต่อย
คือใครก้นแบบใหญ่แปลกๆอะเหมือนฉีดไขมัน
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่แปลกๆแล้วดูไม่แน่นไม่เป็นกล้ามเนื้อ
อ๋อ
อยู่ดีก็เหมือนแบบปูดขึ้นมาอย่างงี้
ประเภทสวยสวยแบบเหมือนวาดเลยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอ๋อ
ปูดขึ้นมาอย่างงี้ เออไม่ใช่แล้วแล้วก็ไม่แน่นด้วย
โอเค อ่ะมาท่าสุดท้ายนะคะเราอาจจะต้องชิดเท้าชิดไปทางนี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นว่าเราเลื่อนอะไร
อ่า อ่า
อ่ะเตรียมตัว set up ท่านะคะทุกคน
อ่า
แพลงนะคะ
แพลงเก่งหน้าท้องเก่งหน้าท้อง
อ่ะ
สะดือยุบหากระดูกสันหลัง
ค่ะ
ม้วนหาง
ม้วนหางเข้าไป
ม้วนหางปุ๊บไปอ้าวหนึ่งอ่ะไปหนึ่งสอง
สอง
ไป
เลือดอ้าวไปแถบเอาพี่ไม่แถบหรอ
หนึ่ง อ้าว มัวแต่มอง
ทำไมพี่ไม่แถบ
หนึ่งสอง
สอง
มัวแต่รอ
สามแล้วนะ
เมื่อ
สามแล้วนะ
เออ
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 สี่
สี่หนึ่งสอง
อ้าวไป ห้า
ห้า
ปึ๊บ
หนึ่งสอง
สองหก อ้าว
หนึ่ง
อีนี่
สอง เจ็ด
คือเอามาเป็นพ็อปเฉยๆ
เหมือนไม้วิ่งวิ่งผัดเลยเจ๊ก็มัวแต่มองมองแต่ไม้ผัดหนึ่งสอง
อ้าว ก็
เก้า
เหมือนไอ้นี่เป็นลูกระเบิดอะ
หนึ่ง สองสิบ
โอเค เรียบร้อยเหมือนลูกระเบิดเลยอะรีบๆเลยอะเฮ้ยไปเธอเอาไปเธอเอาไปฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็แบบมีการค้างรอแต่ไม้ผัด
อ้าว
เหมือนวิ่งผัดสี่คูณร้อยมองแต่ไม้มองเมื่อไหร่ไม้มาไม้มา
จบแล้วหนึ่งเซตนะคะเป็นไงบ้างไหวกันอยู่เปล่า
เหงื่อออกพอสมควร
นี่มาแล้วเหงื่อมาแล้วนะคะ ชา ชาช่วยเพิ่มการเผาผลาญ
ชน เฮ้ย
ต้องออกงานนี้แหละ บอกเลยชาตัวนี้ดีมากทุกคนเมื่อตอนวันไปกินข้าวมันไก่ก็เอาไปกินด้วยมันล้างไขมันได้นะคะ
หายเลี่ยนหายเลี่ยนแล้วมันหอมเลมอนด้วย หอมเลมอนมากๆหายเลี่ยนด้วย
สวัสดีค่ะโค้ชซินดี้และโค้ชเก๋สวัสดีคุณอัมพุชินีค่ะสวัสดีคุณมารินีนะคะสวัสดีนะคะอ่ะมา เป็นไงบ้าง
มาเลย โอ้ย
แต่เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยนะเนี่ยแค่จบเซตเดียวเนี่ย
อ่ะถ้า คิดว่าท่าไหนยากสุด
พิมพ์มาหน่อย
พิมพ์มาหน่อย
ท่าไหนยากสุดสองสามสี่
เดาว่าสามไม่ไม่สามก็สี่เดา
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ว่า
ขอดูหน่อย
โค้ชโค้ชว่าไม่สามก็สี่อะให้ดูคนดูซิว่าอันไหนยากสุด
ท่าไหนยาก
ยากสุดนะยากสุดขอขอขอท่าเดียว ไม่สามก็สี่คิดว่านะ
อ่ะมาพิมพ์มาบอกหน่อย
เก๋ว่าท่าไหน
เก๋ว่านะถ้า โหมันสูสีอะสามก็สามก็แบบอือกว่าจะลงกว่าจะอะไรมันมูฟอะ
เพราะมันมีมันมีมันมีบัมด้วย
เออ
มันมีบัมด้วย
สามก็ยากคือเก๋เป็นคนทำแพงทุกวันเก๋ก็เลยว่าสามน่าจะยากกว่าสี่
อ๋อใช่
เพราะเก๋แพงทุกวันมันถนัดแพงมากกว่าใช่
ทำหนักแพงมากกว่า
อ่ะพิมพ์มาคุณแก้วฟ้า
โค้ชอย่าพักนาน
อ๋อ
โค้ชอย่าพักนาน
โอ้
แชร์ให้แล้วนะรีบทำต่อ
อ่ะอ่ะจ้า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 
เอาไปไปจ้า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 โอ้จ้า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 
เอา เอา
เอาเร็ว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 
โอ้โห กะจะอู้ซะหน่อยดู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 
โค้ชอย่าพักนานไป
ดูแฟนเพจดูแฟนเพจเด็กขอเมาส์นิดนึงก็ไม่ได้อ่ะมามาท่าแรกนะคะท่าแรกนะคะ
squat squat
squat ข้างหน้าแล้วก็ยกเนาะโอเคพร้อมนะคะสิบทีนะคะ
ใช่ ไป ลง
set up
set up ลง
อ่ะลง
หนึ่งสองยกหนึ่งลงหนึ่งสอง
โหโหดจริงโหดจริงโหดจริง
ยกสอง ลงหนึ่ง สองยกสาม
สาม
ลงหนึ่งสอง
ไม่อยากอยู่คุยกันนานๆใช่ไหม
ยกสี่ ลงหนึ่งสองยกห้าไปหนึ่ง
อ้าว นี่พยายามจะยกพี่อะเนี่ย
สอง หก ลงหนึ่งสองเจ็ด
โหท่าสามสุดๆเห็นไหมบอก
หนึ่ง สองแปด ลงหนึ่งสอง
เก้า
เก้า ฮึบหนึ่ง สองสิบ
สิบโอเค ดินห้อย แห่ อ่ะโอเคอุ้ยมีแต่สามทั้งนั้นเลยเห็นไหม
สามมือ
สี่ไม่ยาก
สี่ไม่ยากไป
อ่ะ มาต่อไปท่าที่สอง
หลังหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองท่าที่ชิว
สามอันนี้น่าจะง่ายสุด
สาม สี่
สี่แต่ขาเขาหน้าตั้งฉากกันนะ
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบ
สิบโอเค ต่อไปท่าที่ท่ายากสุดๆมาแล้วค่ะทุกคนทำใจนะคะท่านี้
ใช่
อ่ะมา
มาอันเดียว
ฮะ
อันเดียว
อันเดียวอ่ะ โอ้โหเออลืมอ่ะ เดี๋ยวเราก็
ตัวตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียว ต้องไปฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวชนกัน
ใช่ชนกันไปลงไปก่อน
ลง
ไป หนึ่งสอง
ชู
ยกหนึ่ง
บัมด้วยบัม
บัม
บัม
บัมสอง
สองเออ
ไปบัมบัมสาม
ไป ใครว่าหาท่าไปเนี่ย
สามบัมสี่
ฮึบ
ฮึบบัม
ฮึ
บัม
บ
ห้า
อ้าวฮึบ
บัม
ฮึ
บัม
บ
หก
อู้
บัม
อู้
บัมเจ็ด บัม
ไป
บัมแปด
เฮ้ย
บัม
มันเหมือนกระโดดเลยอ่ะ
บัมเก้าครั้งสุดท้าย
อีกทีนึง
บัม บัมสิบ
โอ้โห ทุกคนท่านี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ต้นขาแบบแน่นเลย
สุดยอด
ต้นขาแน่นมาก ก้นแน่นมาก
โอ้ย
ไป เก็บเดี๋ยวเขาบอกทำต่อเดี๋ยวโดนสั่ง
เก็บอ๋อ เดี๋ยวหาว่าอู้ใช่ไหม
เดี๋ยวหาว่าอู้
อ่า
ลูกเดียวลูกเดียว
เอาขาติด
อ่ะ
ประตู
ว่าง
อ่ะอย่าลืมทำนะอย่าลืมแท็บนะ
พัน ส่งส่งไม้ดีๆมัวแต่มองไม้ตลอด
เออ ไม่ต้องมองอ่ะเอาแท็บให้ได้ก่อน
อ่ะ
เอาไป
ไป
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบส่งมา
หนึ่ง
ไป
ฮึบ
เอา
ฮึบ บอกเขาเลยเลย
เอา
ฮึบ
เอา ไป
สาม
ปึ๊บ
ฮึบฮึบสี่
แท็บคนละข้างไม่เป็นไรเออห้า
ฮึบ ฮึบ ห้า
เอาไป
ฮึบ
เอามันแก้กันอย่างนี้
ฮึบ หกฮึบฮึบเจ็ด
เอาไป
ฮึบฮึบ
แปดโอ้ยลง
ฮึบฮึบ
เก้า
เก้า
เอาอีกทีเดียว
ฮึบ ฮึบ
อีกทีเดียว
สิบโอเค
โอ้ โอ้ย ทุกคน โอ้ยเหมือน เหมื เล่นอะไรเหนื่อย
หายใจเข้าหายใจออกลึกๆฮู
โอ้ย ท่านี้มันสุดยอดเลย
้ ฮู้
สวัสดีคุณพัชราพรนะคะท่านี้เป็นไงบ้าง ท่าแพงนะคะถ้าเก็บว่าไม่มีคู่จะดีวะ พอมีคู่แล้วมันแบบเฮ้ยเอาไปดิเอาไปดิอะไรเงี้ย ไม่มีคู่ได้จะมีสมาธิกว่า
มี มีไม้ผัดมีไม้ผัด
ชอบค่ะคุณยูนบอกว่าชอบค่ะโอเค แต่เหนื่อยนะคะ
แชร์เข้ากลุ่มด้วยนะคะแชร์เข้ากลุ่มของตัวเองกันด้วย
อ่า
ลองบอก battle หาคนมา battle กัน
สวัสดีคุณบุษกรจ้าสวัสดีค่ะ อ่ะ มาเหลือเซตเดียว
ใช่ระหว่างเซตแป๊บหนึ่ง ใครก้นยังไม่สวย
นี่ นี่ถ้ารู้ว่าตัวเองก้นยังไม่เหมือนคนนี้นะ เนี่ยคนนี้นะ <laughs> ก้นยังไม่เหมือนคนนี้นะคะเอากางเกงตูดปังไปใส่ก่อนนะคะเก๋เนี่ย ด้วยความที่ว่ายังไม่มีก้นแบบพี่ซินเก๋ก็เอากางเกงไปใส่ก่อนนะคะช่วยได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่ากางเกงเนี่ยมันใส่แล้วมันดูแบบเหมือนก้น
มีมิติ
สาม ดี
มันมีมิติ
สาม ดี แต่มันไม่ได้เสริมอะไรนะมันเป็นก้นเราเนี่ยแหละแต่ว่า
ใช่
ด้วยการตัดเย็บอ่ะเขาจะเหมือนแบบมีก้นขึ้นมานะคะแล้วที่สำคัญคือมันเก็บกระชับพุงดีมากเนื้อผ้าดีมากไม่บางหนา
มีแต่คนชม
เนื้อผ้าหนามาก
มีแต่คนชม
ใช่คือขายไปเนี่ยสองสามล็อตแล้วนะคะแล้วก็ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วแล้วก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะมีไซส์
หนุบ
S ไซส์ M นะสูงสุดสะโพกได้ถึงสี่สิบสองเลยถ้าใครสนใจนะคะตัวละสามร้อยแปดสิบบาทสองตัวส่งฟรีนะสองตัวส่งฟรีนะคะ
ใช่ ที่ขายของนี่หาเวลาอู้แหละ
ใช่
ไม่มีอะไรหาเวลาอู้
แต่ แต่เหนื่อย เหนื่อยอยู่ดีนะคะเพราะพูดเยอะ
<laughs> อ้าวไป
อ่ะไป
ไป ไม้ของตัวเอง
มาเซตสุดท้ายแล้วนะคะเซตสุดท้ายตั้งใจทำนิดนึงนะอ่ะ ประจำที่
โอ้
หายใจลึกๆหายใจลึก
เตรียมตัวสิบลง
ๆอ่ะ
หนึ่งฮึบ หนึ่ง
เขาบอกท่าสามยอมแพ้
ฮึบ ฮึบสอง
อ้าวไป
ฮู้
นี่เราก็ลึกได้นะจ๊ะแค่เรากางขาออกเยอะหน่อย
ฮู้ สาม ใช่กางขาเยอะๆฮึบสี่
คอยสังเกตด้วยเข่าเราห้ามเลยปลายเท้า
ฮึบ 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 ห้า ลงฮึบฮึบหก ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบฮึบเจ็ด
อ่ะ เจ็ด
ฮึบฮึบฮึบ
แปด
แปดฮึบฮึบฮึบเก้า ฮึบฮึบฮึบ
สิบโอเค
สิบ
เหนื่อย
เป็นไง
เดี๋ยวเราจะสลับกับท่าง่ายนะคะท่า reverse lunge ง่ายจริงๆ
ฮะ
ง่ายจริงๆอ่ะพร้อม
ไป
เตรียมตัว
ถอยขาขวา
ไป ฮุบ
หนึ่ง สอง
สอง
ค่อยๆก้าวลื่นมากบ้าน
สาม ท่านี้แหละเรารู้สึกว่าเรามั่นคงที่สุดแล้ว
สี่ ห้า
อ้าวหก
หก
ใครขาโต๊ะสนุกนะคะมั่นคงมากแน่นอน
เจ็ด แปด เก้า
เก้าอ้าว
สิบ
สิบโอเค
เหลือลูกเดียว
สุดยอด
ลูกเดียว
อ่ะมา ท่าที่สามยาก
ให้หาย
ท่ายากที่สุดของวันนี้
หายใจสามทีก่อน
หายใจเข้า อ่ะ เตรียม
อย่าลืมบัมก้น
บัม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 
เฮ้ยลูกนี้หลวม
เดี๋ยวเดี๋ยวบัมทีลูกเหล็กออกมากระเด้งออกมาโดนขาอีก อ่ะทุกคน พร้อมนะคะเตรียมตัว
ไป
ย่อ
ไป บัม บัมฮู้
หนึ่ง ฮึบ ฮึบ
ฮู้
สอง ไป ไป
ฮู
ส้าม ฮึบฮึบ
ฮู
สี
้
่ ฮู้
ฮู
ห้า
้
ฮึบฮึบ
ฮู้ ฮู้
เอ้าเอ้า
ฮู
เจ็ด้ เฮ้ยเฮ้ย
ฮู
แปดแล้วอีกสองทีฮึบ
้
ฮึบเก้า อีกทีเดียว
ฮู้
โอ้ย โอ้ย
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
สุดยอด เหวี่ยงที